สวัสดีครับ ผมชื่อ นายศักดิ์ชัยเมืองศรีนุ่นครับ เป็นสมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการ Super เอ ไอ ซีซั่นสองนะครับ ซึ่งมีหมายเลขประจำตัว Super เอ ไอ สอง สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ สำหรับวันนี้เองผมอยากจะมา แบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การสร้าง Regression Algorithm นะครับ ด้วยภาษา Python โดยที่มีวัตถุประสงค์สำหรับการเรียนรู้นะครับ ผมเองเนี่ยนะครับก็ตั้งใจ นะครับที่จะถ่ายทอดนะครับความรู้เกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับ ในลักษณะที่การเรียนรู้ง่ายๆสำหรับคนไทยนะครับด้วยคำพูด Transfer Easy เอ ไอ Learning for Thai ตัวผมเองนะครับผมเรียกตัวผมว่าครูโอนะครับเพราะครูเนี่ยนะครับจะสอนเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายและผมคิดว่าจะนำนะความรู้ที่ได้รับเนี่ยนะครับจะไปเผยแพร่นะครับให้กับ สาธารณชนคนไทยนะครับให้ได้เรียนรู้ เอ ไอ นะครับหรือปัญญาประดิษฐ์ อย่างง่ายๆและสามารถนำไปใช้ปฏิบัติงานในชีวิตประจำวันได้จริง สำหรับหัวข้อที่จะมา แบ่งปันในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ regression algorithm นะครับโดยจะแบ่งเป็นสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็จะพูดถึง simple linear regression นะครับและเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของ multivariate linear regression นะครับเราคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ simple linear regression นะครับอย่างสำหรับผมเองเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสได้ใช้ Simple Linear Regression ตั้งแต่ตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะครับในชั้นปีที่สองในการทำวิชา ปฏิบัติการทางด้านฟิสิกส์นะครับนะซึ่งตอนนั้นเองก็ยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงนะครับว่าคืออะไรเพียงแต่รู้ว่า จะต้องนะพอตกราฟนะครับจากการทดลองนะครับแต่ก็คลับคล้ายคลับคลาจำได้ว่าก็อยู่เรียกว่าสมการเชิงเส้นนั่นเองนะครับเราก็จะเห็นว่าสมการเชิงเส้นที่นะครับพวกเราได้เรียนรู้ตั้งแต่ระดับมัธยมนะครับจนถึงระดับอุดมศึกษานั้นสมการก็จะรูปอยู่ในรูปของ y เท่ากับ บี ศูนย์ บวก บี หนึ่ง คูณ x นะครับหรือบางคนก็อาจจะเรียกจนติดปากว่า y เท่ากับ ax บวก b นั่นเองนะครับโดยที่ว่า บี ศูนย์ และ บี หนึ่ง เนี่ยนะครับคือ coefficient หรือภาษาไทยเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์นะครับในการที่เราจะหาค่า linear regression ได้นะครับสิ่งที่จำเป็นที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับนะ นะครับก็คือความสัมพันธ์ เชิงเส้นระหว่างตัวแปร x และตัว y ตัวแปร y นะตัวแปร x ก็เป็นตัวแปร ตัวแปรต้นนะครับตัว y ก็คือตัวแปรตามนะครับดังนั้นเนี่ยการหาสัมประสิทธิ์นะครับ บี ศูนย์ กับ บี หนึ่ง เนี่ยนะครับก็จะเป็นการหาคำตอบนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับโดยพื้นฐานเนี่ยนะครับเราสามารถหาสมการเชิงเส้นเนี่ยอย่างง่ายนะครับโดยอาศัยค่าค่า mean ค่า variance และก็ค่า covariance นะครับนะซึ่งนะครับวิธีการที่เราจะมาเรียนรู้กันเนี่ยนะครับเราก็จะเอาแนวความคิดเหล่านี้นะครับมาเขียนอยู่ในรูป หรืออธิบายโดยใช้อัลกอริทึมนะครับด้วยภาษา Python นั่นเองนะครับโดยในที่นี้ใน ตัวอย่างอันนี้นะครับก็จะใช้ข้อมูล Swedish Auto Insurance นะครับในการศึกษาเปรียบเทียบนะครับพารามิเตอร์อยู่สองตัวคือ x และก็ y นะครับโดยมีขั้นตอนนะครับทั้งหมดห้าขั้นตอนด้วยกันหนึ่งนะครับคำนวณหาค่า mean และค่า variance อันที่สองนะครับคำนวณหาค่า covariance นะครับ ลำดับต่อมานะครับก็ประมาณการค่า coefficient สัมประสิทธิ์นะครับแล้วนำค่า mean variance covariance coefficient นะครับไป ใช้ในการทำนายผล นะครับแล้วก็เราก็จะนำแนวคิดเหล่านี้นะครับไปประยุกต์ใช้กับชุดข้อมูลนะครับ Swedish Auto Insurance Case Study นะครับแล้วไปดูกันครับว่าเราจะมีวิธีการที่จะเอาแนวคิดหรือความเข้าใจในเรื่องของ regression algorithm เนี่ย ไป implement นะครับในภาษา Python ได้อย่างไรนะครับ นะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักชุดข้อมูลก่อนนะครับว่า ข้อมูล Dataset ชุดนี้นะครับนะก็จะประกอบด้วยสองส่วนด้วยกันนะครับก็คือในเรื่องของจำนวนครั้งในการเคลมนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับก็คือ จำนวนเงินนะครับที่ต้องจ่ายนะครับสำหรับการเคลมนะครับซึ่งข้อมูลอันนี้ก็อ้างอิงมาจาก Kaggle นะครับก็เป็นชุดข้อมูลมาตรฐานที่มีการใช้งานกันอยู่ซึ่งเป็นการสิ่งที่ง่ายสำหรับการเรียนรู้นะครับ นะแล้วมาดูครับนะจากสมการ y เท่ากับ บี ศูนย์ บวก บี หนึ่ง คูณ x นั้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องหาคือหัวใจเลยนะครับคือค่าสัมประสิทธิ์นะครับ บี ศูนย์ แล้วก็ บี หนึ่ง นะครับเราก็จะเห็นว่าเรามีสมการทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับเยอะแยะเลยนะครับนั่นหมายความว่า นะครับในโจทย์ปัญหาอันนี้นะครับเราต้องหาค่า mean หรือค่าเฉลี่ยค่า variance และก็ค่า covariance ซึ่งให้ได้มาซึ่งสมการเชิงเส้นอย่างง่ายอันนี้นะครับนะเรามาดูครับว่าวิธีการเราจะมีการดำเนินการอย่างไรแปลงจากสมการเหล่านี้นะครับให้ไปอยู่ในรูปของอัลกอริทึมในภาษา Python เนี่ยนะครับนะวิธีการหาค่า mean นะครับเราก็เขียน ฟังก์ชัน mean ในภาษา Python เนี่ยนะครับโดยถ้าเราเห็นจากสมการแล้วนะครับเรานั้นหมายความว่าเอาค่าผลรวมของค่าทั้งหมดเนี่ยนะครับหารด้วยจำนวนนะครับนะจำนวนของของค่านะครับในโจทย์ตัวอย่างอันนี้เราจะเห็นว่าค่า x เนี่ยนะครับคือค่าที่เราต้องต้องการหาเนี่ยนะครับประกอบด้วยหนึ่ง สอง สี่ สามแล้วห้านะครับเราต้องหาผลรวมนะครับแล้วดูจำนวนนะครับซึ่งในที่นี้นะครับก็มีจำนวนเท่ากับห้านะครับ นะในขณะเดียวกันนะครับเราก็สามารถใช้สมการอันนี้หาค่าได้ทั้ง x และก็ y นะครับอีกอันหนึ่งนะครับนะนั่นคือเราต้องการหาค่า variance นะครับนะซึ่งเราก็สามารถเขียนเป็นสมการนะครับเป็นอัลกอริทึมในภาษา Python นะครับนะเราก็สามารถหาค่า หาค่าเฉลี่ยกำลังสองนะครับของทุกๆค่านะครับนะแล้วมาหาผลรวมก็จะได้ค่า mean นั่นเองนะครับนะ จากโจทย์ปัญหาเหล่านี้นะครับเราก็จำลองชุดข้อมูลอย่างง่ายนะครับนะบอกประกอบด้วย Data Set เนี่ยนะครับคู่ลำดับของทั้ง x และ y เนี่ยนะครับเราก็เอาฟังก์ชันในภาษา Python นะครับที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อคำนวณหานะครับเราก็จะพบว่าค่าเฉลี่ยของ x เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ สามจุดศูนย์ นะครับ variance ก็อยู่ที่ สิบจุดศูนย์ นะครับในขณะที่ค่า y เนี่ยค่า mean อยู่ที่ สองจุดแปด แล้วก็ค่า variance อยู่ที่ แปดจุดแปด นะครับอันนี้ก็จะเป็นการหานะครับค่า mean variance นะครับอย่างง่ายนะครับซึ่งเราก็สามารถเอาค่านะครับค่า x แล้วก็ y มาพลอตกราฟนะครับนะ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ไปคำนวณหา covariance ต่อนะครับซึ่งจากฟังก์ชันของการหาคำนวณของ covariance นั้นนะครับเราก็จะแปลงสมการนะครับอย่างที่เห็นอยู่บนสไลด์เนี่ยนะครับมาเป็นภาษา Python นะครับนะซึ่งก็จะง่ายสำหรับการคำนวณของเรานะครับนะถัดมาครับนะก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณหาค่า variance นะครับที่เรา คำนวณนะครับโดยการเขียนโปรแกรมโดยภาษา Python นะครับผลลัพธ์เราก็จะพบว่า covariance ที่ได้เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ แปดจุดศูนย์ นั่นเองนะครับนะ ในลำดับต่อมาครับเราต้องการประมาณการค่าสัมประสิทธิ์หรือ coefficient นะครับในที่นี้ก็คือ บี ศูนย์ แล้วก็ บี หนึ่ง นั่นเองนะครับนะจากสมการตรงนี้เราก็สามารถถอดความหมายนะครับบอกว่า บี ศูนย์ เนี่ยนะครับ นะก็จะเกิดจาก บี หนึ่ง นะครับมีลบด้วย บี หนึ่ง คูณ คูณ บี ศูนย์ นะครับก็คือ mean y ลบด้วย บี หนึ่ง คูณ mean x นะครับนะก่อนอื่นนะครับเราต้องหาค่าของ บี หนึ่ง มาก่อนนะครับเราก็พบว่า บี หนึ่ง สามารถคำนวณได้จาก covariance ของทั้ง x และ y นะครับแล้วก็หารด้วย variance ของ x นะครับซึ่งเราก็สามารถแปลงเป็นอัลกอริทึมนะครับใน ภาษา Python นะครับได้โค้ดอย่างที่เห็นนะครับบนหน้าจอนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการคำนวณหา coefficients นะครับซึ่งเราก็พบว่าจากชุดข้อมูลดังกล่าวที่เราใช้เป็นตัวอย่างเนี่ยนะครับเราก็สามารถหา coefficients นะครับ วี ศูนย์ เนี่ยก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะครับในขณะที่ บี หนึ่ง ก็มีค่า ศูนย์จุดแปด นะครับนะ ขั้นตอนต่อมาครับเราก็เอาค่าของสัมประสิทธิ์ที่ได้ทั้ง บี ศูนย์ และ บี หนึ่ง นะครับมาคำนวณหานะครับค่าที่เราจะพยากรณ์นะครับนะเราก็สามารถเขียนนะครับอยู่ในฟังก์ชันในภาษา Python เนี่ยนะครับตามสมการเนี่ยนะครับเราก็พบว่าหลังจากที่เราได้ ค่าของสัมประสิทธิ์นะครับมาจากฟังก์ชัน coefficient แล้วเนี่ยนะครับเราก็เอาค่าทั้ง บี ศูนย์ และ บี หนึ่ง เนี่ยนะครับมาคูณด้วยตัวแปร x นะครับเราก็จะได้ค่าของการพยากรณ์ในที่นี้ก็คือ y hat นะครับหรือนะครับเราแปลงนะครับฟังก์ชันอันนี้ให้อยู่ในรูปฟอร์มทั่วไปนะครับสำหรับการรองรับนะครับตัวแปรหลายๆตัวก็ได้เช่นกันนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับจากการที่เราประมวลผลการเขียนโปรแกรมนะจากชุดข้อมูลตัวอย่างของเรานะครับในที่นี้นะครับเราก็เลือกนะครับนะ ชุดข้อมูลมาหนึ่งชุดนะครับสำหรับการพยากรณ์ก็พบว่านะครับค่าจากสัมประสิทธิ์ที่เราได้นะครับเราก็สามารถพยากรณ์ค่าได้นะครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง นะครับ นะ พอถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็ นำอัลกอริทึมในภาษา Python ทั้งหมดเนี่ยนะครับมารวมกันนะครับเพื่อที่จะมาหาประสิทธิภาพนะครับของ อัลกอริทึม Simple Linear Regression อันนี้นะครับนะเราก็พบว่านะครับจากการคำนวณทั้งหมดเนี่ยนะครับจากทุกๆฟังก์ชันในภาษา Python ที่เรามาใช้เนี่ยนะครับนะเราก็สามารถคำนวณออกมาได้ครับว่าค่าที่ได้จากการพยากรณ์เนี่ยนะครับนะ หนึ่งจุดสอง นะครับโดยที่เรามี ground truth เนี่ยนะครับหรือค่าที่เราจะ expect นะครับนะก็มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ค่าตัว metric ที่เราใช้วัดประสิทธิภาพของอัลกอริทึม นะครับของโมเดลอันนี้นะครับ Simple Linear Regression เราก็จะ ใช้ Root Mean Square Error เนี่ยนะครับเราก็พบว่ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหกเก้าสาม นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการที่เรานะครับ นำโค้ดมานะครับหาทั้งหมดเนี่ยนะครับนะมาประเมินนะครับหาประสิทธิภาพของอัลกอริทึมนั่นเองนะครับนะ ในขั้นตอนนะครับนี้นะครับเราก็นำเอาอัลกอริทึมภาษา Python ที่ได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับมาใช้ทดสอบกับชุด Dataset นะครับ Swedish Auto Insurance นะครับนะซึ่งเราก็จะพบว่าค่า Root Mean Square Error นะครับนะของอัลกอริทึมชุดนี้นะครับก็จะมีค่า สามสิบสามจุดหกสาม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกราฟนะครับ เราก็เห็นว่านะครับเส้นสีส้มเนี่ยนะครับก็เป็นค่าที่ได้จากการพยากรณ์ นะครับ ส่วนค่า ในจุดสีฟ้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นค่านะ ground truth นะครับที่เกิดจากความเป็นจริงนะครับ อันนี้ก็จะเปรียบเทียบให้เห็นประสิทธิภาพแล้วนะครับว่าการทำงานของ Simple Linear Regression เป็นอย่างไรนะครับ นะสำหรับในหัวข้ออันที่สองนะครับหลังจากที่เราเรียนรู้ Simple Linear Regression แล้ว เรามาดูครับในกรณีที่เรามีตัวแปรตัวแปรต้นเนี่ยนะครับหลาย ๆ ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม จนถึง x ใด ๆ นะครับหรือ x ที่ n นะครับในกรณีอย่างนี้นะครับเราจะหาค่าผลลัพธ์เนี่ยนะครับหรือตัวแปรตาม y ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะเลือกใช้วิธีการคำนวณหา coefficients นะครับจาก Scottish Gradient Descent นะครับนะซึ่งจาก วิธีนะครับอัลกอริทึม Scottish Gradient Descent เนี่ยนะครับเราก็พบว่านะครับเราสามารถที่จะหา coefficient หรือ weight นะครับที่เราจะ optimize เนี่ยนะครับนะโดยใช้ learning rate นะครับมาช่วยในการคำนวณนะครับนะร่วมกับค่าค่า error ที่ที่เกิดขึ้นนะครับนะซึ่งในกรณีนี้นะครับ gradient descent เนี่ยนะครับเราต้องการหาค่าที่ต่ำที่สุดนะครับนะมีมี minimum cost ที่น้อยที่สุดนะครับนะได้ตามคอนเซ็ปต์ของ Scottish นะครับซึ่งจะเป็นการสุ่มนะครับ ใน multivariate regression algorithm เนี่ยนะครับเราก็จะทดสอบนะครับจาก dataset นะ Y quality dataset นะครับนะซึ่งเราจะมีขั้นตอนนะครับใน multivariate เนี่ยนะครับทั้งหมด สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับ หนึ่ง การทำ prediction อันที่ สอง การหาค่าสัมประสิทธิ์โดยประมาณนะครับแล้วก็เรานำนะครับค่า coefficient หรือค่าสัมประสิทธิ์ที่ได้ไปทดสอบกับชุด dataset ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ฟีเจอร์นะครับของ Y quality dataset พร้อมกับ ข้อมูลตัวอย่างบางส่วนนะครับ ซึ่งเราก็นำชุด dataset อันนี้ในมาจาก Kaggle นะครับนะ เรามาดูก่อนนะครับว่าสมการในการคำนวณการหาค่าเนี่ยนะครับนะเราก็จะพบว่าในกรณีที่เป็น multivariate นะครับ linear regression เนี่ยนะครับเราจะมีตัวแปร x เนี่ยนะครับหรือตัวแปร input ที่เป็น ตัวแปรต้นเนี่ยนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เนี่ยนะครับไล่จนถึง xn เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับนั่นคือการหาค่าสัมประสิทธิ์นะครับเราก็จะพบว่านะครับวิธีการหาเนี่ยนะครับ v ศูนย์เนี่ยคือคือตัวจุดตะแกรงนั่นเองนะครับที่เหลือเราก็ต้องมาหาค่าสัมประสิทธิ์ตัวอื่นๆนะครับในที่นี้นะครับนะเราก็ เริ่มทดลองนะครับนะทบทวนความรู้จากในเรื่องของ Super Linear Regression นะครับที่เราพูดถึงมาก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับการหา ค่าสัมประสิทธิ์อย่างง่ายนะครับในกรณีที่เป็น Simple Regression นะครับนะ เราก็พบว่านะครับ เราประเมินประสิทธิภาพโดยใช้ตัว Metric Root Mean Square Error เนี่ยนะครับก็ได้ค่า ศูนย์จุด หกเก้าสาม นะครับนะ คราวนี้นะครับในกรณีที่เราใช้ Scottish นะครับ Descent เนี่ยนะครับในการที่คำนวณหาค่าเนี่ย นะครับ Scottish Gradient Descent เนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับนะก็จะมีพารามิเตอร์สองตัวก็คือ learning rate นะครับแล้วก็ค่า epoch นะครับวิธีการคำนวณหาเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่าเรามีต้องมี loop ในการทำงานซ้อนอยู่สาม loop ด้วยกันนะครับ loop แรกก็คือนะครับการทำงานวนซ้ำในแต่ละ epoch นะครับ loop อันที่สองเนี่ยครับเป็นการทำงานวนซ้ำนะครับของแต่ละ row นะครับสำหรับข้อชุดข้อมูลที่เราใช้ในการ ในการสอนนะครับหรือ training data นะครับแล้วก็ loop อันสุดท้ายเนี่ยนะครับก็เป็นการหานะครับสำหรับ coefficient นะครับแล้วก็อัปเดตนะครับในของข้อมูลในแต่ละแถวนั่นเองนะครับนะเราก็จะพบว่านะครับอัลกอริทึมที่เราใช้จาก Scottish Gradient Descent เนี่ยนะครับก็จะมีอัลกอริทึมเราก็จะแปลง loop ทั้งสาม loop ออกมาเนี่ยนะครับก็แปลงเป็นภาษา Python เนี่ยนะครับเราก็จะพบว่า loop นอกเนี่ยนะครับก็คือในแต่ละ epoch นะครับนะ loop ที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็น ในแต่ละแถวของข้อมูลที่ใช้ในการ training นะครับแล้วก็ loop ในสุดเนี่ยครับนะก็จะเป็น แต่ละคอลัมน์นะครับนะของข้อมูลในการที่เราจะคำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์นะครับโดยใช้ สมการนะครับในการคำนวณหาค่าซึ่งจะมี factor ในเรื่องของค่า error และก็ค่า learning rate มาใช้ในการ มาเกี่ยวข้องในการคำนวณนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราคำนวณนะครับนะโดยใช้พารามิเตอร์เนี่ยนะครับชุดข้อมูลตัวอย่าง Data Set ก็จะเป็นข้อมูลนะครับอย่างง่ายๆนะครับอย่างที่ปรากฏอยู่บนจอภาพนะครับเราเราเซต learning rate นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับค่า epoch เนี่ยครับมีค่า ห้าสิบ นะครับนะเราก็คำนวณหาค่าสัมประสิทธิ์นะครับมาจากฟังก์ชัน coefficient Scottish Gradient Descent นะครับนะซึ่งเราก็จะพบว่าในการทำงานนะครับในแต่ละรอบเนี่ยแต่ละ epoch เนี่ยนะครับ learning rate เราเห็นว่า learning rate เนี่ยนะครับเราใช้เป็นค่าคงที่ที่เท่ากันนะครับในแต่ละ epoch เนี่ยเราก็จะว่าค่า error เนี่ยนะครับก็จะค่อยๆลดน้อยลงนะครับตามจำนวนจำนวน epoch ที่สูงเพิ่มมากขึ้นนะครับเมื่อทำงานครบทั้ง ห้าสิบ epoch เราก็จะพบว่านะครับนะตัวสัมประสิทธิ์ที่เราได้เนี่ยนะครับคือ ศูนย์ จุดสอง นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดแปด นะครับอันนี้เราใช้ วิธี Scottish Gradient Descent นะครับซึ่งจะแตกต่างจากการ คำนวณหา Simple Linear Regression ในตอนแรกนะครับตรงที่ค่า บี ศูนย์ เนี่ยนะครับนะซึ่งถ้าใช้ Simple Linear Regression เนี่ยนะครับเราได้ บี ศูนย์ เนี่ยนะครับ ศูนย์จุดสี่ ในขณะที่ ในกรณีที่ใช้ Scottish Gradient Descent เนี่ยนะครับจะค่าอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับก็คือพูดง่ายจุดตัดแกนจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับนะในขณะที่ บี หนึ่ง เนี่ยนะครับมีค่าใกล้เคียงกันมากนะครับนะ คราวนี้นะครับในกรณีที่เราจะมาทดลองกับ Y Quality Dataset เนี่ยนะครับเราก็จะมีวิธีการทดสอบอยู่สองวิธีด้วยกันนะครับนั่นหมายความว่าเรา จะใช้วิธีที่หนึ่งนะครับเราจะ split dataset นะครับนะที่มีอยู่เนี่ยนะครับออกแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกใช้สำหรับการ training นะครับส่วนที่สองใช้สำหรับการทดสอบนะครับกับวิธีที่สองเนี่ยนะครับเราจะแบ่ง data set ของเราออกมาเป็น เค โฟร์ นะครับเพื่อทดสอบนะครับเพื่อ ให้มีการกระจายตัวของการส่งข้อมูลนะครับอย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งสองวิธีนะครับเราก็จะศึกษาที่จะเปรียบเทียบกันนะครับโดย implement ในอัลกอริทึมภาษา Python นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนนะครับการ split data set ออกเป็นทั้ง train และก็ test นะครับโดยในที่นี้เราก็เขียน implement algorithm เป็นภาษา Python นะครับมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ นะอันนี้นะครับก็จะเป็นอัลกอริทึมนะครับที่เราใช้สำหรับการแบ่ง Dataset ออกเป็น เค โฟร์ นะครับซึ่งเรา implement ในภาษา Python เช่นกันนะครับเราก็จะพบว่านะครับตอนที่เรา split dataset ออกเป็น train and test เนี่ยนะครับเราได้ค่า root mean square error เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด นะครับแต่ในขณะที่เราแบ่งเป็น เค โฟร์ เนี่ยนะครับค่าก็ไม่แตกต่างกันมากนักนะครับก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก นะครับระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก นะครับก็ถือว่านะครับประสิทธิภาพของทั้งสองวิธีนะครับ split data set เป็น train test แล้วก็ เค โฟร์ ก็ถือว่าไม่มีความแตกต่างกันมากนักนะครับนะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็พบว่าในกรณีที่เราแบ่งนะครับค่า โฟร์ เค โฟร์ นะครับนะเปรียบเทียบกันนะครับนะ ในการทดลองเนี่ยนะครับแบ่งเป็น สาม เค โฟร์ นะครับนะเป็น ห้า เค โฟร์ นะครับนะ K มีค่าเท่า เจ็ดเท่ากับเก้าเราก็จะพบว่าค่า root mean square error เนี่ยนะครับก็มีค่าอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก ซึ่งก็ไม่มีความแตกต่างกันมากนะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะกล่าวได้ว่าครับจำนวน การแบ่ง เอ็น โฟร์ เนี่ย แทบจะไม่มีความแตกต่างกันนะครับนะ จากจุดแรกที่เราเห็นเนี่ยนะครับเราใช้การแบ่ง data set ในการ train ต่าง สองรูปแบบนะครับ ค่า root mean square error ก็ไม่แตกต่างกัน คราวนี้เรามาลองดูครับในกรณีที่เราใช้ learning rate ที่แตกต่างกันบ้างนะครับ เราก็จะพบว่านะครับในกรณีที่ learning rate ของเราเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งเนี่ยนะครับค่า root mean square error มีค่าค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ learning rate ของเรานะครับเราเปรียบเทียบที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเราเห็นว่า root mean square error ไม่มีความแตกต่างกันมากนักนะครับนะหรือนะครับเรามาศึกษาเปรียบเทียบนะครับจำนวนของ epoch นะครับเราก็จะพบว่าไม่ว่าจะเป็น epoch ที่เราใช้ ห้า สิบ ห้าสิบ หรือ ร้อย หรือ ห้าร้อย นะครับนะผลลัพธ์ของ root mean square error เนี่ยนะครับก็จะอยู่นะในระดับที่ใกล้เคียงกันก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองเจ็ด นะครับหรือ ศูนย์จุดหนึ่งสองหก นะครับกล่าวได้ง่ายๆว่าไม่มีความแตกต่างกันมากนักนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบกรณีหนึ่งนะครับนะเรามีการอัปเดตนะครับเจ้าค่า error เนี่ยนะครับเฉพาะในแต่ละ epoch นะครับเราก็จะพบว่า root mean square error เนี่ยนะครับค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสอง นะครับซึ่งการศึกษาเนี่ยนะครับก็จะเปรียบเทียบให้เห็นแล้วประสิทธิภาพนะครับการทำงานของ linear regression นะครับตั้งแต่ simple linear regression นะครับหรือ multivariate regression นะครับซึ่งจาก ตัวอย่างนะครับที่มานำเสนอมาอธิบายให้ฟังเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับในการเข้าใจอัลกอริทึมนะครับในการทำงานพื้นฐานนะครับซึ่งอัลกอริทึมถึงแม้ว่าจะเป็น linear regression นะครับแต่ว่าก็จะเป็นปูพื้นฐานทำให้นะครับผู้ที่สนใจทางด้านปัญญาประดิษฐ์นะครับหรือ machine learning นะครับหรืออัลกอริทึมเนี่ยนะครับมีความเข้าใจในพื้นฐานนะครับการใช้งานอัลกอริทึมโดยการ implement ด้วยภาษา Python ได้เป็นอย่างดีนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับการแบ่งปันประสบการณ์ของผมศักดิ์ชัย เมืองศรีนุ่นนะครับได้เป็น มาถึงณจุดเวลานี้นะครับก็สุดท้ายนะครับต้องขออนุญาตล่ำลากันแล้วพบกันในโอกาสหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ